อีเหมย อีเหมย
เจ้า อีนาย เจ้า อีนาย
อีเหมย มึงไปเอาแคลเซียมมาหื้อเฮา เฮาต้องบ่ลืมกินแคลเซียม เฮาต้องกินตึงวัน กระดูกเฮาจะได้แน่นแท็ก
เจ้า ถ้ากำเน่อ แคลเซียมเจ้า อีนาย
กิ๋นเข้าไป
อีนาย อีนายเป๋นหยังเจ้า อีนายเจ็บต๊องกา
โอ๊ย กูขี้แค้น แล้วใผมายุ่งกับกู
อีนายขี้แค้น อีนายขี้แค้นกาเจ้า เนี่ยจะได้
อีเหมย อีนายเป๋นอะหยัง จะใดฮ้องลั่นเฮือนจะอี้
มึงมาอะหยัง
เฮาก็ห่อยามาหื้อในแม่กะ
มึงมาก็ดีละ มึงไปตวยในแม่เหรอ อีนายเจ็บต๊องขนาด ไป เข้าใจ๋ไปก็ไป ไป
ในแม่เจ้า ในแม่
ใผมาฮ้องเรียกเฮา
แม่เจ้า แย่แล้วเจ้า อันนี้ห่อยามาฝากมาหื้อเจ้า ในแม่เจ้า อีนายแย่แล้วเจ้า
ใผเป๋นอะหยัง
ข้าเจ้าก็บ่ฮู้ รีบไปผ่อเต๊อะเจ้า
เป๋นอะหยังอะลูก
ข้าเจ้าเจ็บต๊องเจ้า
เจ็บต๊อง
เฮาฮู้สึกต๊องใก้ต๊อง
อีนายขี้แค้นเจ้า
แม่นละ สูกิ๋นแคลเซียมคาร์บอเนตเม็ดตึงวัน มันก็ขี้แค้นก่ะ
แล้วจะหื้อข้าเจ้าเยียะจาใด ข้าเจ้าอยากมีกระดูกตี้แน่นแท็กน่ะ
ถ้าสูจะกิ๋นแคลเซียม สูต้องกิ๋น KT แคลเซียมแอลทรีโอเนต ชนิดผง ชงดื่ม ดูดซึมดี บ่มีต๊องผูก
ชงดื่ม ดูดซึมดี บ่มีต๊องผูก
KT แคลเซียม เปิ้นผลิตจากแคลเซียมนวัตกรรมตี้ล้ำสมัย แคลเซียมแอลทรีโอเนต ช่วยให้กระดูกแข็งแรง ชงง่าย ดูดซึมดี บ่มีต๊องผูก